สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์หวังเช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่เกม Wild Giant แพนด้าเหมือนเดิมเลยนะฮะ ไวล็อกแพนด้าต้องมาครับผมสายซื้อฟรีสปินต้องมาทางนี้เลยนะฮะ วันนี้มีทุนอยู่ 3,000 เราจะเล่นแบบ ซื้อฟรีสปิน สัก เป็น bet 45แล้วกันเนาะโอเคได้65รอบจัดไปครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยุนหวางด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมต่อไปนะฮะ สายซื้อฟรีสปินพลาดไม่ได้เลยครับผมต้องมาช่องนี้เลยนะฮะ เอา59 เกมติดแล้วนะครับผม ใน bet 45เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันว่า ไวล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผมใน scatter ในรอบนี้นะฮะในรอบแรกนะครับผม ดูซิว่า bet 45จะปังหรือจะปังปุริเย่นะครับผม ลองมาลุ้นกันเลย มาละ2ตัวครับผม โอ้โหมาละเป็น5ตัวแล้วครับ6ตัวแล้วครับผมโอ้โหเจ๋งไปเลยฮะ7ตัวแล้วครับ big win ไป1ทีครับผม ได้ธรรมดาครับผมในรอบนี้ เลย5รอบครับผม รอบนี้ก็ได้ทำแบบธรรมดาครับผม ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยก็ ยังเหมือนเดิมครับผมได้แบบธรรมดาธรรมดาครับ เหมือนเดิม เหลือรอบสุดท้ายเป็นยังไง big win ไปปิดท้ายไป1ทีครับผม โอเครอบนี้ก็จบลงกันด้วยที่ 2,448 นะครับ ใน run แรกโอเคก็ถือว่า บวกขึ้นมานิดนึง บวกมาประมาณ 900 1,000ครับผม โอเคเราปรับ bet ลงหน่อยดีกว่าเหลือสัก20 20ก็ได้ 45 รอบพอรอบนี้รอบที่2ดูสิเอ้า ยังไม่ทันขาดคำเลยครับผม7เกมติดนะฮะในรันที่2นะครับผม ปรับลงมาแบบ20นี้ติดเร็วเหลือเกินนะครับผม หญิงหยาง3ตัวขาวดำเหมือนเดิมกับ10เกมฟรีสปินนะฮะ แล้วเรามาลุ้นใน รอบที่2รันที่2นะครับว่าจะได้ไวล็อกแพนด้าสักกี่ตัวนะครับผมไปกันเลย มาแล้วครับ1ตัวครับผม ยัง1ตัวอยู่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง สล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม สายซื้อฟรีสปินไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็มาแล้วครับผมไวล็อกแพนด้ามาละ4ตัวนะฮะ ยัง4ตัวเหมือนเดิมครับผมยังอยู่กับ4เหลือเกม4เกมสุดท้าย มาอีก2ตัวเป็น6ตัวแล้วครับผม big win ไป1ทีฮะ มาอีก2ตัวครับผมโอ้โห big win ไปอีก1ทีครับ อ้าวมาเต็มเฟรมนี้ โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม รอบสุดท้ายเป็นยังไงครับ โอ้โห รอบสุดท้ายนี้ก็จบลงอยู่ที่ 1,064 นะครับผมโอเค ในร้านที่2นี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคนะอีกสักหน่อยมาอีกสักหน่อย ขัดตาจริงๆครับผมไปอีก55เกมดูที่รอบที่3จะติดไหมติดนะครับผม อ้าวเอาแล้ว38 45 52เฮ้ยโอ้โห55ไม่ติดนะครับผมร้านที่3โอเคไม่เป็นไรครับผม เอางี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเนาะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม